ครับงาน Toyota Farm Expo ในปีนี้นะครับจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนะครับที่เมืองทองธานีนะครับซึ่งเป็นการ รวมตัวนะครับของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเกษตรนะครับที่เป็นผู้นำนะครับที่มากที่สุดและใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยในปีนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือว่าได้มีการจัดงานร่วมกันกับพันธมิตรยักษ์ใหญ่อีกสองพันธมิตรด้วยกันนะครับก็คืองาน AgriNext นะครับโดย อาด้า แล้วก็งาน Thailand E-commerce Selection Expo นะครับจัดโดยสมาคมการค้าและนักลงทุนไทยอาเซียนครับ ในปีนี้นะครับก็จะมี โซน เรียกว่าในงาน Farm Expo เนี่ยมีโซนมากถึง สิบห้า โซนนะครับแล้วก็มีไฮไลท์ของผู้ประกอบการที่มาออกรูบูธกับร่วมกับเราเนี่ยมากกว่า ห้าร้อย รายนะครับผมแล้วก็มีไฮไลท์เรียกว่า เล่าให้ฟังไม่หมดนะครับจริงๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับมีเรื่องของงานสัมมนามีเรื่องของเทคโนโลยีไฮเทคนะครับมีงานวิจัยมีเรื่องของสินค้าชุมชนมีเรื่องของ การแสดงไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะครับหรือว่าเป็นปศุสัตว์หรือเรื่องของพืชและสินค้าของทางเกษตรที่แปรรูปเนี่ยต่างๆมากมายจริงๆเนี่ยไฮไลท์ทั้งหมดเนี่ยคงไม่สามารถพูดได้นะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาชมงานทั้งสามงานนะครับที่จัด co-location หรือจัดร่วมกันนะครับคือ Toyota Farm Expo แล้วก็ร่วมกับทาง อาด้านะครับก็คืองาน AgriNext แล้วก็ทางสมาคมการค้านักลงทุนไทยอาเซียนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Thailand E-commerce Selection ซึ่งจะเป็นเรื่องของการค้าการขายระหว่างไทยจีนแล้วก็เรื่องของ e-commerce ครับ
ระดับเชิงระดับสูงเลยแม้แต่การเอาดอกไม้มาทำเป็นอาหารนะครับยืดอายุพวก พืชผักอย่างไรให้มีอายุยืนยาวขึ้นใน shelf life ท่านก็มาชมได้จาก การวิจัยของอาคานอกจากนั้นนะครับส่วนที่มัน connect กันอีกอันก็คืออีคอมเมิร์ซเนี่ย เขาก็จะมาสร้างสีสันว่า งานวิจัยใช้ประโยชน์ได้จริงเฮ้ยแล้วตลาดจะไปยังไงเพราะนั้นในงานเนี่ยคุณจะได้เห็นภาพการรวมตัวของสามส่วนที่สำคัญเลยคือ ตลาดนำนวัตกรรมเสริมแล้วก็เพิ่มรายได้นะครับอันนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยครับ
ครับ
ในส่วนของสมาคมการค้าการลงทุนเอเชียสากลนะคะ ซึ่งปีนี้เป็นปีปีแรกที่เราได้ร่วมงานกับทาง Farm Expo นะคะเออเราก็มองว่าเกษตรกรหรือผู้ประกอบการนะคะ เรามองทางด้านเอ่อ e-commerce นะคะ คือทางทางเราเนี่ยจัดงาน Thailand E-commerce Selection Expo นะคะเออเราก็มองว่าผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะมางานนี้นะคะโดยเฉพาะเกษตรกรก็ได้นะคะที่ต้องการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแนวการค้าขายเป็นแนวแพลตฟอร์มของออนไลน์ได้นะคะ ก็คือมีสินค้าเกษตรกรทั้งหลายที่ทั้งวิจัยได้หรือวิจัยนะคะก็สามารถที่จะมาขายในงานนี้ได้นะคะในในส่วนของสมาคมเนี่ยเรามองว่าคือเราจะสร้างโอกาสสร้างเครือข่ายแล้วก็สร้างเกี่ยวกับการร่วมลงทุนอย่างยั่งยืนให้กับผู้ประกอบการไทยนะคะแล้วก็เกษตรกรด้วย
ครับผมงาน Toyota Farm Expo ในปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีที่ สอง แล้วนะครับที่เราจัดมานะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับจากทาง Exhibitors นะครับจำนวนมากนะครับแล้วก็แน่นอนครับ ทุกคนขายของได้นะครับทุกคนได้ดีลธุรกิจและผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมงานของเราในปีก่อนเนี่ยก็ได้รับความพึงพอใจสูงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย งาน Farm Expo ไม่ใช่เพียงแค่งานเกษตรนะครับแต่เป็น งานตั้งแต่เรียกว่าต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำในเรื่องของนวัตกรรมนะครับในเรื่องของวิจัยไปจนถึงเรื่องของการตลาดนะครับเรื่องของมีนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆใหม่ๆแล้วก็รวมทั้งเรื่องของ เกษตรกรรายย่อยนะครับรายกลางและรายใหญ่นะครับรวมอยู่ในที่เดียวกันไปจนถึงเรื่องของตลาดนะครับไม่ว่าตอนตอนนี้ตลาดออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Farm Expo เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้ที่มีความสนใจในด้านของการเกษตรนะครับหรือเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาสามารถที่จะ หาความรู้นะครับหาดีลนะครับแล้วก็หาตลาดได้ที่งาน Farm Expo นะครับซึ่งจัด สี่ วันใน หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญงานนี้ไฮไลท์เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกนะครับงานวิจัยหรืองานสัมมนามีงานสัมมนาเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย หัวข้อนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ของบูธต่างๆเนี่ยครับกว่า ห้าร้อย ผู้ประกอบการเนี่ย เต็มแน่นแน่ๆนะครับผมมั่นใจว่าผู้ที่เข้ามาชมงานเนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้เนี่ยนะครับมาวันเดียวน่าจะไม่พอนะครับอาจจะต้องมาหลายวันหน่อยและที่สำคัญครับที่เมืองทองธานีตอนนี้รถไฟฟ้าเข้าถึงแล้วเดินทางง่ายนะครับที่จอดรถสะดวกนะครับกว้างขวางนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับสามงานเรารวมพลังกันนะครับ Toyota Farm Expo ทาง AgriNext นะครับผมแล้วก็ Thailand E-commerce Selection คิดว่าจะเป็นงานสามงานยิ่งใหญ่ที่จะตอบโจทย์ คนยุคใหม่สมัยใหม่นะครับที่ต้องการที่จะหา เทคโนโลยีหรือแนวนวัตกรรมใหม่ๆเรื่องของการเกษตรและเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของตลาดไปพร้อมๆกันครับ